สนับสนุนรายการโดยแป้งพับออริเซ่แป้งพับข้าวหอมมะลิไทย สนใจสั่งซื้อโทร 0827825933-35 และ 0880224724
ผู้ชายผอมเท่มีสไตล์กับอ้วนอบอุ่นเลือกแบบไหน
เลือก ผอมเท่เพราะว่าเราอ้วนแล้วก็อยากมีคน <laughs> ดูดีอบอุ่นมาดูแล
คงมองคนที่หุ่นเพียวกว่า <laughs> เป็นบุคลิกที่ใครมองเขาก็ต้องดูดีไว้ก่อนนะคะ
ถ้าเลือกนะคะก็จะเลือกอ้วนแต่ว่า อบอุ่นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วน่ากอดอะแล้วก็ รู้สึกแบบเขาดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าไปเที่ยวก็คงจะเลือกมองคนที่ผอมแต่มีสไตล์ก่อน
เขาชอบแบบผอมมีสไตล์มากกว่าเพราะตอนแรกแบบเจอกันก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจะอบอุ่นหรือเปล่า
ชอบผอมเท่มีสไตล์ค่ะ เพราะว่าคงหล่อดี <laughs> ชอบผอมๆเท่ๆ
ก็ผอมเท่เหมือนกันมีสไตล์เพราะเราก็มีสไตล์เป็นของตัวเองเขาก็ต้องมีสไตล์เป็นของตัวเขาเอง
อ้วนอบอุ่นเพราะว่า เขาได้รักเราคนเดียวแล้วแบบหน้าตาอย่างนั้นมันหาใครไม่ได้แล้วอะแล้วเราคนเดียวก็พอแล้วอะอ้วนอบอุ่นอะคือมันจริงจังไงมันคบเราคนเดียวอะ
ใช่เลือกอ้วนอบอุ่นเหมือนกันดูจากสังเกตเพื่อนที่มีแฟนมาเขาจะเป็นคนแบบว่ารักจริงเขาจะอยู่กับเราแค่คนเดียว
ก็แต่เขาเห็นเออะเลือกใครก็ได้นะ
แรงอะ
ค่ะชอบผอมเท่มีสไตล์ค่ะเพราะว่าใส่เสื้อผ้าแล้วก็ดูดีอะค่ะ
ก็ผอมเท่มีสไตล์ค่ะ ก็มันดูดีกว่าว่ะค่ะพี่อ้วนอบอุ่นมันแบบเธอท้ายยังไงก็ไม่รู้อะ
ค่ะชอบผู้ชายอ้วนค่ะเพราะว่าอบอุ่นอยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขสบายอะค่ะแบบเขาปกป้องเราได้ดูแลเราได้อย่างเงี้ยค่ะ
ผอมเท่มีสไตล์ค่ะสูงสูงขาวๆอย่างเงี้ยแบบตี๋ๆหน่อยอ่ะมันแบบมันโดนมันใช่อ่ะพี่
ชอบผอมเท่แบบมีสไตล์ค่ะ ขาวๆสูงๆตี๋ๆอะค่ะ
เอาผอมเท่มีสไตล์ค่ะ
เลือกอ้วนอบอุ่นค่ะเวลาอยู่ด้วยแล้ว <laughs> เวลากอดแล้วอบอุ่นดี
ชอบผอมเท่มีสไตล์ชอบผู้ชายหน้าเข้มๆ
คนดีของแผ่นดินเป่าบุญจินนามยังยืนยง อยู่อย่างสร้างไทย
หนูชอบแบบอ้วนอบอุ่นเพราะว่าส่วนตัวหนูเป็นคนผอมอยู่แล้วปะเลยไม่อยากได้ผู้ชายผอมเป็นแฟนแล้ว
ชอบแบบอ้วนอบอุ่นมากกว่าค่ะอ้วนๆหรอมันดูมีเสน่ห์มากกว่าวะ
ชอบแบบอ้วนอบอุ่นค่ะเพราะว่าดูแบบว่าดูภูมิฐานดีอะดูเหมือนกับว่าเขาดูแลเราได้ปกป้องเราได้ค่ะ
ถ้าแอบมองก็แอบมองผอมเท่นะแต่ว่าถ้าแบบถ้าให้จริงจังอะก็แบบชอบคนอ้วนอบอุ่นมากกว่าอะไรเงี้ยเหมือนแบบเขาดูแลเราได้อะไรเงี้ยแบบให้แบบมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอะไรเงี้ย
ชอบอ้วนอบอุ่นค่ะเพราะว่าเขาตัวใหญ่แล้วก็ ดูแข็งแรงดีดูไม่ผอมแห้งแรงน้อยแล้วปลิวไปกับสายลม
อ้วนอบอุ่นค่ะ
ก็คงจะเป็นผอมเท่มีสไตล์ค่ะ
ผอมเท่มีสไตล์ค่ะ ไม่ชอบคนอ้วนอ่ะมันเทอะทะ
ชอบอ้วนอบอุ่นค่ะ เพราะว่าไม่มีคนแย่งดี สมัยนี้ผู้ชายมีน้อยค่ะ อย่าเลือกเยอะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ก็ถือว่าหุ่นแต่ละแบบเนี่ยก็มีข้อดีแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นคนอ้วนค่ะ สาวๆอย่างเรานะคุณผู้ชมดูแล้วก็รู้สึกว่าเขาอบอุ่น แล้วก็สามารถดูแลเราได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนผอมค่ะ ไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าแบบไหน ก็ดูดีมีสไตล์เท่ทุกสถานการณ์ค่ะคุณผู้ชม แต่เอาเป็นว่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสรุปมาแล้วนะคะว่าผลคะแนนคือผอมเท่ดูดีมีสไตล์ดูดีทุกสถานการณ์เฉือนไปเพียงแค่1คะแนนเองค่ะชนะเลิศสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้ค่ะไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม แต่โอปอจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณหมอค่ะ ในเรื่องของนวัตกรรมการลดความอ้วนด้วยการศัลยกรรมค่ะ หรือว่าที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันในนามว่าการดูดไขมันค่ะคุณผู้ชม พูดแบบนี้แล้วสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปคุยกับคุณหมอกันเลยค่ะ กับคุณหมอประดิษฐ์เจริญพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอถามคุณหมอก่อนเลยนะคะว่าอยากย้อนถามถึงเรื่องประวัติความเป็นมาของการดูดไขมันนะคะ
ครับ ครับ
ว่ามีมานานแค่ไหนนะคะคุณหมอ
คือการดูดไขมันนี่นะครับก็คือเริ่มต้นก็คือ
ค่ะ
คนเรามีน้ำหนักเกิน
ค่ะ
ก็อยากลดน้ำหนัก เพื่อหนึ่งรักษาสุขภาพ คนที่น้ำหนักพอดีก็เจ็บป่วยยากกว่าคนที่น้ำหนักเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คนที่น้ำหนักเยอะผลการเจ็บป่วยก็มาจากพวกปวดข้อปวดเข่า
อืม
ความดันเบาหวานโรคหัวใจจะตามมา
ค่ะ ค่ะ
นั้นจุดใหญ่ก็คือเริ่มจากคนอยากลดน้ำหนักอยากลดความอ้วน
อืม ค่ะ
ก็วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ กินน้อย ใช้พลังงานให้เยอะก็คือคุมอาหาร
ค่ะ
ออกกำลังกายใช่ไหมครับ แต่พูดง่ายทำยาก
จริงค่ะ
เนื่องจากว่าคนที่ออกกำลังกายอดอาหารต้องมีวินัยต้องควบคุมตัวเองต้องเอาชนะใจตัวเอง
ถูก
ซึ่งการชนะใจตัวเองเนี่ยเป็นการชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่ยิ่งยาก
ยากที่สุดเลย
ยุ่งยากด้วยนะ คืออาจจะฟิตอยู่แค่เดือน
ค่ะ
2 เดือน3 เดือนไม่ไหว
สะบัดแตกขึ้นมาเลย
ก็มาทานใหม่ขี้เกียจออกกำลังกาย
ค่ะ
พอไปฟิตเนสก็เหมือนกันฟิตอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ
ก็ถอยลงถอยลง
ก็เลิกแล้ว จริง
ซื้อเครื่องฟิตเนสมาเยอะแยะในสุดนานไปก็เป็นที่ตากผ้าเช็ดตัว ตากชุดชั้นในไปใช่ไหมครับคือ ล้มเหลวเพราะว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ ถัดมาก็ไปพึ่งการ ยา
อืม
ยาก็มีผลข้างเคียงเพราะว่า มันไปควบคุมระบบประสาทเพื่อลดความอยากความหิว
ค่ะ อ๋อ
ทานได้น้อย
ค่ะ
และมียาฮอร์โมนบางตัวอย่างพวกไทรอยด์ฮอร์โมนกระตุ้นการเผาผลาญไขมันแป้ง กินก็มีผลกับพวกระบบหัวใจทำงานเร็วอารมณ์ก็หงุดหงิดเหงื่อออกเยอะกลิ่นปากก็มา
ค่ะ
ในที่สุดการทานยาก็ถูกควบคุม โดยอย.เพราะว่ายาบางตัวมันมีพิษ มีจิตมีฤทธิ์ต่อจิตประสาททำให้คนแบบมีอาการแบบ ควบคุมตัวเองไม่ได้เพ้อเจ้อคล้ายๆพวกลูกหลานยาบ้า ก็ต้องควบคุมอย่างใกล้ชิดยาลดน้ำหนักก็ถูกควบคุม ทำให้การใช้ยาเนี่ยอยู่ในวงจำกัดแล้วก็ไม่สะดวก ผู้ใช้บริการก็หันไปใช้เดี๋ยวนี้ยอดฮิตก็คืออาหารเสริม อาหารเสริมนี่ก็เป็นทางออก อย่างหนึ่งในการลดน้ำหนัก คือกินเข้าไปแล้ว อิ่มเร็ว พลังงานต่ำ ลูกเดือยหรือว่าเม็ดแมงลักกินไปแล้วไปพองอยู่ในกระเพาะแคลอรี่ต่ำก็ช่วยลดน้ำหนักได้ระดับหนึ่ง บางคนก็ ใช้สมุนไพรก็โฆษณาหลายๆอย่างในเคเบิลในดาวเทียมหรือว่าในสื่อลดภายใน1 เดือน5 กิโล8 กิโลไม่เห็นผลคืนเงินสำนักก็ขี้โมโฆษณา
โฆษณาเกินจริงว่างั้นเลย
เกินจริงเพราะว่าเอาไปกินแล้วมันไม่ลง ไม่ลงก็คนจะไปคืนก็เป็นเรื่องยากตอนซื้อน่ะง่ายแต่ไปคืนน่ะยากขั้นตอนคืนกันก็ ในที่สุดก็เป็นเหยื่อของการโฆษณานะครับ การลดโดยอาหารเสริมบอกตรงๆได้อาทิตย์ละ1 กิโลก็เก่งแล้วล่ะ นะครับส่วนมากยากเพราะ มักจะมียาแฝง อย่างบางคนตอนโฆษณาขออย.ปลอดภัยแต่ระยะยาก็ใส่สารไซบูทามีนเข้าไปเพื่อเร่งการเผาผลาญให้น้ำหนักลงมันก็ได้ผลก็คนก็แห่ซื้อยิ่งระบบขายตรงยาถึงมือผู้บริโภคอย.ก็เจ้า หน้าที่ดูแลไม่ทั่วถึงก็มีการสอดไส้ยา น้ำหนักลงดีก็สำหรับมักจะมียาแผนปัจจุบันคือยาพวกกลุ่มไซบูทามีนเฟนเทอร์มีนเข้าไปแทรกนะครับทำให้น้ำหนักลงอาทิตย์ละ2 โล2 โลก็ฮือฮายาตัวนั้นก็ติดตลาดขายได้ร้อยล้านพันล้านในช่วงเดือน2 เดือน แต่เมื่อยาอย.เข้าไปตรวจสอบแฝงยาละต้องควบคุมใหม่ เพราะฉะนั้นพวกที่อ่านการโฆษณาอาหารเสริมว่าลงเท่านั้นเท่านี้อย่าเพิ่งเชื่อเพราะส่วนมากคอสจะแพง แม้แต่ในสถาบันเสริมความงามหลายๆแห่งคอสเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน มันอยู่ที่ใจเราครับ อยู่ที่ใจจริงๆ เข้าไป เดี๋ยวไปเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวเขาโกรธเราในสถานที่หลายแห่งที่เปลืองเงินที่เอาภาพก่อน before after อ้วนแล้วมันลดลงเนี่ย ให้เชื่อ 30% พออย่าเพิ่งไปปักใจ เดี๋ยวนี้บางทีเดินผ่านบางหน้าร้านเขาจะแทบจะเหนียวคอเราเข้าร้านเขานะครับ
ทีนี้ค่ะพี่หมอพอดีมีอีกหนึ่งตัวช่วยที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่ช่วยในการลดน้ำหนักอะค่ะพี่หมอ
พวกอุปกรณ์ลดน้ำหนักใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือถ้าพวกอุปกรณ์ในศูนย์ฟิตเนสพวกออกกำลังกายมันช่วยได้นะฮะ
ค่ะ
ลดเป็นส่วนลดหน้าท้องลดต้นแขนต้นขานี่ออกกำลังกายเป็นส่วนตามพวกนักกายภาพบำบัดหรือว่าพวกเทรนเนอร์มาเขาจะมาพูดอันนั้นช่วยได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่มีเดี๋ยวนี้อุปกรณ์บางอย่างซึ่งราคาเขาซื้อมาเป็นล้าน
โอ้โห
แต่ต้นทุนมันก็คงหลักแสนแต่ผ่านขบวนการแล้วมันก็เป็น
ค่ะ
2-3 ล้านเอามาเป็นที่เราเคยเห็นว่าเครื่องไป กดที่พุงนวดพุงนวด
อ้อ
จนคนใช้มันเจ็บนะถามว่าได้ผลไหม
เจ็บอืมค่ะ
คือเราคิดอย่างวิทยาศาสตร์ก็แล้วกันไขมันที่อยู่หน้าท้องหรือต้นขา
ค่ะ
มันจะไปไหนเขาบอกว่าไปในน้ำเหลืองแล้วไปฉี่ออกอุจจาระออกมันเหลือเชื่อ
อืม
นะอย่าเพิ่งไปเชื่อ
ค่ะ อ
อุปกรณ์เหล่านี้เป็นตัวช่วยตัวเสริมทางจิตใจ
ืม ค่ะ
อันดับหนึ่งก็คือทานน้อย
ทานน้อย
ออกกำลังกายให้มากใช่ไหม
จำไว้นะคะสาวๆที่ดูอยู่
ออกกำลังกายมากคือการใช้การเผาผลาญ
ค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยมันเป็นการเสริมทางจิตใจมาปั่นพุงมั่งมาปั่น
อืม
บอกตรงๆว่าได้ผลสัก 10% คือสรุปแล้วในศูนย์ลดน้ำหนักทั้งหลายทั้งคลินิกแพทย์ทั้ง
ค่ะ
สถานเสริมความงามเนี่ยการลดน้ำหนักเขาเน้นอยู่4อย่างนะครับ
ค่ะ
1ลดปริมาณอาหารที่เข้าไป
อืมทานอาหาร
โดยเฉพาะพวกแป้ง แป้งนี่เป็นตัวทำให้น้ำหนักเพิ่ม
ค่ะ
2ก็ไขมันครับ
อืม
พวกนี้กินเข้าไปแล้วมันสะสมถ้าเราลดปริมาณที่กินเข้าไป ทีละน้อยทีละน้อยน้ำหนักก็จะลง
ค่ะ
อันดับ2คือการออกกำลังกายคือการใช้ให้มากขึ้น
อื ม
สังเกตว่าเมื่อเราไปตามศูนย์ลดน้ำหนักนี้มักจะมีอาหารเสริมให้เราทาน
ค่ะ ใช
อา <coughs> หารเสริมนี่ก็
่
1 อาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ
ค่ะ อืมค่ะ
พวกแคลอรี่ต่ำถ้าเราคิดแบบปัญญาพื้นบ้าน ก็ทานกล้วยปิ้ง
ค่ะ โอ้โฮ
ข้าวโพดต้ม
ค่ะ
กล้วย ยาคู
ค่ะ
ก็ทำให้เราอิ่ม
ทานแบบนี้จะขาดสารอาหารไหมคะคุณหมอ
ก็นี่ไงครับ มันจำเป็นต้องขาดสารเพราะคุณเป็นคนอ้วน
โอ้โฮแล้วอย่างงี้ร่างกายจะมีแรงไหมคะเนี่ย
ถ้าคุณ ถ้าร่างกายขาดสารอาหารร่างกายจะมีระบบของเขาเองว่าจะต้องเอาอาหารที่ตุนอยู่ในหน้าท้องคุณอ่ะ
ค่ะ
คือไขมันร่างกายจะเปลี่ยนไขมันให้มาเป็นแป้ง มาเป็นน้ำตาลมาเป็นพลังงานนี่ฮะคือการบีบก็เหมือนกบจำศีลให้กินอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็ร่างกายเราก็เหมือนกันถ้าเรากินน้อยเมื่อไม่พอร่างกายเราก็จะมาเอา
อืม ค่ะ อื ม
อาหารที่เราตุนไว้คือพวกไขมันเนี่ย
ค่ะ
มาเปลี่ยนไขมันให้เป็นแป้งแป้งเป็นน้ำตาลก็มาใช้ไปเรื่อยๆในที่สุดก็จะลงเมื่อไขมันไม่พอเขาจะเอาโปรตีนช่วงนี้คืออันตรายถ้าร่างกายไปเอาโปรตีนมาเปลี่ยนเป็นไขมันถึงจะอันตรายนั้นคนผอมจึงไม่ควรจะอดอาหาร
ค่ะ ค่ะอ๋อ
คนอ้วนอดอาหารร่างกายจะมีระบบ
ค่ะ
ไม่ใช่อดไม่กินอะไรเลยแต่เรากินให้อยู่พอเหตุพอผลผมบอกว่าอ้าว
อืม ค่ะ
บางคน ถึงกินมังสวิรัติกินผักเยอะๆโอเคได้เพราะแคลอรี่มันต่ำแต่เกลือแร่พวก
ค่ะ
<coughs> อิเล็กโทรไลต์พวกสารวิตามินมันไม่ขาดตัวสำคัญขาดแป้งไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ ค่ะ
ขาดไขมันไม่เป็นไรเพราะร่างกายเราอ้วนเรามีร่างกายที่เอามาใช้ใหม่
ค่ะคุณหมอ
เพราะฉะนั้น สถานเสริมความงามเสริมสวยเขาจะมีอาหารพวกไปพองอยู่ในท้องให้อิ่ม
อื
แล้วพลังงานต่ำใช่ไหมฮะเมื่อคุณหิว
ม ค่ะ
ก็อมลูกอมไปก่อน ลดไม่ให้น้ำตาลถ้าน้ำตาลได้เลือดต่ำเดี๋ยวมันจะโหยจะเป็นลม
ค่ะ
แล้วก็อมพวก น้ำตาลลูกช็อกโกแลตนิดหน่อย
ค่ะคุณหมอ
เพื่อประคับประคองไม่ให้เราอิดโรยใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ออกกำลังกายก็จำเป็นนั้นสังเกตว่าไปศูนย์เขาเน้นออกกำลังกายให้อาหารเสริมมา
ค่ะ
ศูนย์ไอ้เครื่องอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันดูไฮเทคไฮโซ
ค่ะคุณหมอ
แต่ผลน่ะน้อยไม่ต้องไปใส่ใจมันหรอกเพราะต้นทุนหลักแสนเขาบอกว่าเขาซื้อมา3 ล้าน
ค่ะ
ประกอบแกะมาดูครับเป็นเศษเหล็กช่างขายยังไม่ได้ราคาเลยครับ
โอ้
มันนวดหลักใหญ่ก็คือนวดเพื่อบอกให้ไขมันกระจายไปต่อมน้ำเหลือง มันเป็นไปได้ยากเพราะว่า
อืม ค่ะ
เราเนี่ยผ่าตัดเข้าไปดูดไขมันออกมาถึงจะรู้ว่ามันไม่ใช่หมูหมูเราไปนวดให้มันออกมายากมากครับ
โอ้ยากมากอืม
งั้นกระบวนการนี้ เราถามว่า
ค่ะ
ช่วยได้ไหมช่วยเพราะว่ามันเป็นจิตวิทยาหมู่
ค่ะ
ลำพังเราลดน้ำหนักเองมันไม่ไหวมันแพ้ภัยตัวเองมัน่ก็กลับมากินอีกแต่การเราเข้าไปในสถานหรือในศูนย์นี่มันมีเป็นกลุ่มเป็นพวก
ใช ค่ะ
มันมีจิตวิทยาช่วยกันมีกำลังใจที่จะลดน้ำหนักอย่างนี้สำเร็จงั้นก็ไปสถานฟิตเนสถ้าเราข่มใจให้ไปบ่อยๆมันก็ลงตัว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ได้ครับเพราะว่ามีการเดี๋ยวนี้โยคะก็ช่วยได้ ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
อาหารมังสวิรัติอาหารชีวจิตก็ช่วยได้
ค่ะ
ตั้งหลายสิ่งหลายอย่างคือให้คนหมู่มาก ที่มีรายได้จำกัด
ค่ะ
อย่าไปหลงคำโฆษณาที่จะต้องจ่ายเป็นแสนๆเห็นใจครับ
ค่ะ
เพราะมันไม่ได้แตกต่างกับการทำแบบ ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ค่ะคุณหมออืม
นะครับ นี่พูดแบบ องค์รวมไม่ได้แบบไปโจมตีใครนะครับคือให้ความรู้กว้างๆในแง่ไอ้
ค่ะ ค่ะ
ศัลยกรรมคราวนี้เดี๋ยวนี้มันก็มีอีกแบบหนึ่งที่ยาเข้ามาคือยาสลายไขมันเรียกว่า meso fat
ค่ะ อืม เมโซแฟต ค่ะ
meso fat ก็เป็นกลุ่มยาอยู่2ตัวเป็นหลัก
ค่ะ
มี phosphatidyl
อืม
นะครับกับ L-carnitine
ค่ะ
ในรูปนี้ปกติอย.เขาไม่ให้หรอกเอาไปฉีดชาวบ้านอ่ะเพราะว่ามันโอกาสแพ้โอกาสเสียมันก็มี
อืม ค่ะ
เขาเลยขออนุญาตในรูปยาทา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้จะเอายาน้ำมาทาที่หน้าท้องให้ไขมันสลายนี่เป็นไปไม่ได้
ค่ะมันจะสลายยังไงคะเนี่ยมันก็อยู่ตรงผิวเรานี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ครีมอะไรก็แล้วแต่ที่โฆษณาว่าทาแล้วสลายไขมันได้นี่ก็
ค่ะ
มันเรื่องของโฆษณาเกินจริง
โฆษณาเกินจริงอืม
ยากลุ่มนี้ถ้าเราฉีดเข้าไป โอกาสที่จะสลายไขมันให้เป็นโมเลกุลเล็กๆได้ไหมได้
ค่ะ อืม
จากที่เรา follow up คือติดตามคนไข้ที่มารักษาประจำจากแขนใหญ่พุงใหญ่ฉีดไปบ่อยๆต้องใช้ปริมาณเยอะ
อื
ค่าใช้จ่ายก็เยอะพอสมควรต้องคนที่
ม
มีทุนพอสมควรเหมือนกันฉีดไปสักระยะหนึ่งมันก็ได้ผลประมาณ 30% คือส่วนที่
ค่ะ ค่ะ
เต็มไปด้วยไขมันเนี่ยยุบลง
ค่ะคุณหมอ
ต้องออกกำลังกายประกอบด้วย
อ๋อ
นะครับ ในยาไอ้ขวดเนี่ยมันจะมีหลายอย่างผสมอยู่แต่ตัวหลักที่ผมพูดก็คือฟอสฟาติดิลและ
ค่ะ
L-carnitine นะครับ
อืมค่ะ
จบตัวนี้ก็ถือว่าสำหรับคนที่ไขมันน้อยฉีดก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
หมอ ทางด้านความงามนิยมเอามาใช้เราก็ไม่ได้ห้ามถือว่า ได้ผลพอสมควร
ค่ะคุณหมออืม
นะครับ แต่ถ้าได้ผลมาก
ค่ะ
ก็คือการ ผ่าตัด พูดไว้สุดท้ายก่อนเอาเครื่องดูดไขมันก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ดูดไขมันเขาทำมากันประมาณสัก20กว่าปีแล้วแหละ
โอ้โฮประวัติยาวนานมาก
นะครับ ก็คือดูดเนี่ยเราก็คิดเอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
เหมือนเราดูดกาแฟ
ดูดกาแฟ
ใช่ไหมเราดูดกาแฟก็ขึ้น
อืม
ถ้าเครื่องที่ดูดแรงๆเครื่องดูดฝุ่นไง
ค่ะ
ดูด
โอ้โฮดู
มันก็ดูดเข้าฮะวิธีการในการคือว่าเขาจะใช้หลักการนี้ว่าทำยังไงเอาเครื่องนี้เข้าไปที่ชั้นไขมันแล้วมันดูดไขมันออกมานะเขาคงคิดก่อนเขาเลยคิดวิธีนึงว่าเอาโอเคเอาน้ำเกลือ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
น้ำเกลือ
ค่ะ
ผสมยาชาผสมอะไรหลายอย่างสอดเข้าที่ไขมัน
ค่ะ
สอดเข้าใต้ชั้นใต้ไขมันก็ปล่อยน้ำเกลือเข้าไป
ค่ะ
ให้ไขมันเนี่ย อิ่มตัวด้วยน้ำเกลือ
ค่ะ
ให้มันเหลว
อืม
นะ เสร็จจากนั้น สอดเข้าเครื่องที่ดูดสมัยก่อนเครื่องดูดก็ดูดตรงๆเลยแหละ
ค่ะ
ก็ต้องใช้แรงไอ้พวกนี้ดูดแล้วเสียเลือดเยอะบวมเยอะ สมัยก่อนนะพอพัฒนาต่อมาก็ใช้เครื่องระบบสั่น
ค่ะ ค่ะ
vibration สอดเข้าไป แท่งตัวดูดนั้นก็ตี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 
อืม
ไขมันที่มันเหลวคือมันอุ้มน้ำเกลืออยู่แล้วมันเหลวเนี่ยถูกตีก็เป็นโมเลกุลเล็กแล้วก็ดูดออกมาได้
ค่ะ อ๋อ
suction ก็ ใช้พลังดูดเหมือนเราดูดฝุ่นไขมันก็ออกมาใช่ไหมฮะแต่เครื่องนี้
ค่ะคุณหมอ อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยปลอดภัยละเพราะมันดูดแรง
ค่ะ
ดูดแรงทำให้เลือดออกเยอะ
ค่ะ
และบางทีผิดพลาดมาไอ้ไขมันเนี่ย ไปหลุดเข้าเส้นเลือด
ค่ะ
มันก็จะไหลเข้าไปอุดตัน บริเวณปอด ก็แน่นหน้าอกหายใจเดี๋ยวเผลอๆอาจจะถึงตายใช่ไหมครับ
โอ้โฮอันตรายอีกค่ะ
ก็ไอ้เครื่องสั่นอย่างนี้จะเริ่ม
ค่ะ
ความนิยมก็ลดน้อยลงแต่ว่าเขาก็มาแก้ไขว่าโอเคท่อดูดแทนที่จะเป็นดูดตรงปลาย
อืม ค่ะ
ก็มาเจาะข้างๆให้ดูดเข้าด้านข้างเพื่อเป็นการป้องกันไม่ไปดูดเส้นเลือด
อืม ค่ะคุณหมอ
เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆจนเวลานี้
อ๋อ
เขาเรียก ภาษาการค้าเรียก Vaser
ค่ะเว
คนอ้วน10คนเดินมาเนี่ย9คนน่ะรวยผอมแห้งแรงน้อยแต่เขารวยเพราะเสียงของเขามีพลังมีอำนาจ
บางคนก็อยากดูดคาง
ค่ะ
ทำได้ไม่ทำได้โดยกระบวนการคือคุณหมอที่เชี่ยวชาญชำนาญแล้วเขาจะทำให้ ปลอดภัยมากกว่าที่จะบาดเจ็บ
ค่ะนานไหมคะกว่าแผลเป็นตรงนี้จะหายคือจางมากที่สุดเลยค่ะ
แผลนี้ เกือบจะไม่มีผลนะเพราะครึ่งเซนนี่เราสามารถหลบตามมุมและอีกอย่างนึงที่ตายได้แบบอย่างเหลือเชื่อแต่มีข่าวรายงานว่า
โอ้โฮค่ะ ค่ะ
ระหว่างที่ดูดไขมันเนี่ย
สนับสนุนรายการโดยแป้งพับออริเซ่แป้งพับข้าวหอมมะลิไทย สนใจสั่งซื้อโทร 0827825933-35 และ 0880224724